อ่ะเดี๋ยวหาผู้ร่วมเล่นเกมดีกว่าพี่ตุ้ยจะเลือกเองหรือยังไงดีคะ
นะฮะ นะฮะ แมนแมนอย่างผมผมต้องเลือกคนที่แก่กว่าผมอยู่แล้ว
อ่า จะยังไงดีไม่ใช่นะ
<laughs> จะบ้าเหรอเราต้องเลือกวัยรุ่นดินะฮะ
อ่ะ มาเลยค่ะ
มีไหมฮะ
หนึ่งท่านหนึ่งท่านใครอยากจะแข่งกับพี่ตุ้ยมาเลยค่ะ
ด้านบนถ้าเกิดจะลงมาก็กระโดดลงมาได้ง่ายๆนะฮะ
ฮุลาฮูปฮุลาฮูป มาเลยค่ะด้านบน
หรือจะชั้นสามฮะชั้นสี่ bye bye ไม่เอาแล้วนะฮะ
ไหนไหนท่านใดอยากอยากลงมาหรือยังคะเมื่อสักครู่นี้
นะฮะ ชั้นหนึ่งมีฮะ
มีไหมคะ
สักคนฮะสักคน
ลงมาแล้วใช่ไหม
มามามา
นี่นี่พี่ตุ้ยขาโห
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาเลยค่ะ
มาไหม มามามา
ใช่ไหมใช่ไหมมาเลยค่ะ
นะฮะ
นี่จะบอกว่าคนที่ชนะพี่ตุ้ยได้มีของรางวัลและได้ถ่ายรูปคู่กับพี่ตุ้ยแบบ love scene ด้วย
โอ้โอ้โห love scene เลยเหรอ
ล้อเล่น
love scene เลย
นี่ด้านนี้บอกว่ารู้อย่างนี้แข่งดีกว่า
นะฮะตายแล้วอีก
อ่ะ
ฮะชื่ออะไรฮะ
ชื่อจริง
เอ่อเอาแค่ชื่อเล่นก็พอครับชื่ออะไรฮะ
ค่ะ พี่คะเดี๋ยวหนูนะ
ผมขอชื่อเล่นก็พอครับชื่ออะไรนะฮะ
พี่จริงคะ ชื่อจริงค่ะพี่อ๋อ
ผมมันรู้แล้วแต่ผมแก้เขาเองนั่นแหละ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราเชิญด้านบนดีกว่า
คนชื่อคนชื่อจริงนะฮะ
ค่ะชื่อจริงจริงๆใช่ไหมคะ
สรุปพี่ไม่มีชื่อเล่นนะฮะ
ไม่มีชื่อเล่นชื่อจริงชื่อจริง
พี่มีแต่ชื่อจริงอย่างเดียวเพราะพี่ชื่อจริง
สรุปว่าชื่อจริงหรือชื่อเล่นคะ
ก็ผมจะฟังชื่อเล่นนะพี่เขาชื่อจริงอยู่นั่นน่ะฮะ
เอ้ย พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่เขาชื่อเล่นเนี่ยชื่อจริง
ชื่อเล่นชื่อว่าจริงแล้วชื่อจริงอ่ะ
จริงจริงถูกต้อง ชื่อจริงชื่ออะไรคะน้ำตาไหลแล้วค่ะ
<laughs> อ้าว
พี่ตุ้ยทำร้ายอ่ะ
พี่จริงพี่จริงอ่ะเราเราเรียกพี่จริงนะฮะ
พี่จริงพี่จริงอ่ะโอเคกติกาง่ายมากค่ะเราจะให้พี่ตุ้ยกับพี่จริงเนี่ยแข่งกันเล่นฮุลาฮูปเริ่มสัญญาณเริ่มเมื่อไหร่ใครที่ควงฮุลาฮูปเนี่ยแล้วคะ
ครับ เดี๋ยว เอ่อผมขอลองก่อนนะผมไม่ได้เล่นมาหลายปีมากเลย
พี่ตุ้ยบอกว่าเดี๋ยวขอบริหารเอวก่อนอ่าพี่จริงซ้อมได้ค่ะระหว่างนี้ซ้อมได้เลยค่ะโอ้โห พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยเอวเอวเอว
อันนี้อันนี้โชว์
เอ ว
เอาให้พอกันไว้ อันนี้โชว์หล่นก่อนโชว์หล่น
โอ้โหพี่พี่ตุ้ยพี่ก็ถามว่าไม่มีอันใหญ่กว่านี้แล้วเหรอเนี่ย ไม่ควงตัวเอวไม่ควง
เอ้ยอันนี้ไม่มีไปซื้ออันใหม่ได้ป่ะ
ไม่ใช่ มันอยู่ที่คนพี่ขออันใหญ่เหรอคะไม่มีอะสิ อันนี้ใช้มาตรฐานแล้วคะพี่
ทำไมมันไม่อยู่อ่ะ
เพราะว่าพี่ตุ้ยต้องควงเอวแรงกว่านี้แล้วต้องมีแบบโยกด้วย
เหรอ เหรอ
ต้องมีแบบสัดส่วนในการโยกอ่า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 
เอาไว้สงสัยไม่ได้กับสิบวิแล้วล่ะพี่จริงกับพี่กับพี่พี่กับผมไม่จริงเนี่ย
ใช่ไหมลองดู
อ่ะลองดู
อ่ะลองดูค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะพวกเราช่วยกันนับค่ะสามสองหนึ่งลุยค่ะว้าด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 าใครลงหลังใครลงหลัง
เออ เออติดครับติดติด
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะใครลงหลังคะเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะ
ผมผม ผมลงก่อนนะฮะ
เอาเหรอพี่ตุ้ยลงก่อนอ๋อ
แต่ติดขาผมติดขาผมให้พี่จริงไปแล้วกัน
อ่ะมาเชิญรางวัลกับพี่จริงด้วยค่ะ
เออนะฮะผมให้พี่จริงก่อนนะฮะ
ได้รางวัลได้รางวัลมาค่ะรับรางวัลและถ่ายรูปกับพี่ตุ้ยเลย
ครับ นะฮะ
เชิญเลยค่ะ
นะฮะโอ้ยแจกของรางวัลเข้ากับหน้าฤดูตอนนี้
ใช่แล้ว เป็นหน้าฝนนะแจกร่มด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ผมครับ
ถ่ายรูปคู่กับพี่ตุ้ยเลยนะคะได้ไปเลยนะคะเป็น voucher จาก Marie หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ
ตกลงพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรฮะ
แล้วก็ พี่จริง ไปเลยรีบไปเลย มีใครอยากแข่งอีกไหมคะ เราเปลี่ยนเกมดีกว่าพี่ตุ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเรามาอะไรที่แบบดวงดีกว่า โชคโชคดวงเดี๋ยวทอยลูกเต๋ากัน
ดวงเหรอได้ จริงป่ะ
นู่นน่ะลูกเต๋ายักษ์ลูกเต๋ายักษ์ใช่
นี่นะ อ๋อวางไว้นึกว่าวางไว้โชว์เฉยๆอ๋ออันนี้อ๋ออันนี้เอาอันนี้
ค่ะ โอเค พี่ตุ้ยหาอันนี้เลย นี่ง่ายๆง่ายๆใครอยากเล่นคะ
อ่า อ่ากติกา บอกบอกกติกาก่อนไหม
บอกกติกาก่อนได้ พี่ตุ้ยกับคนที่เข้าแข่งขันจะทอยลูกเต๋าสามลูกเลย
อ่า ทอยสามลูก
ทีละหนึ่งลูก
ทีละหนึ่งลูก
ท่านใดที่ออกมาเป็นตัวเลขรวมกันได้มากสุดชนะ
อ๋อ
แต่ ในส่วนของโลโก้ค่ะ โลโก้แบบนี้พี่ตุ้ยมันจะมี Marie France Bodyline Men's Care แล้วก็สเวนสันเราจะนับเป็นสามแต้ม
ฮะ อ๋อ
ใช่แล้ว
อ๋อจะเป็นคะแนนบวกเข้าไป
ใช่แล้ว
ฮะ
ค่ะ ถ้าใครอยากจะเล่นมาเลยแต้มชนะมาเลยค่ะแต้มชนะคุณตุ้ยได้รางวัลเลย
เห็นไหมฮะอันนี้เป็นแฟนคลับผมนะฮะถ้าเป็น
เอาเหรอ
เกมที่ใช้พลังจะไม่ค่อยนะฮะเพราะอายุมากแล้ว
ค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค
นะฮะ นะฮะ
โอ้โห รู้ได้ไงพี่ตุ้ยพี่ชื่ออะไรคะ
พี่จริงฮะพี่จริง
แฟนคลับพี่ ไม่ใช่
อ๋อ
พี่เพชรวันนั้นไปแล้ววันนั้นไปแล้วชอบมาก
อ๋อไปแล้วพี่จริงไปแล้ว
พี่เพชรคะ ติดตามผลงานพี่ตุ้ยมาตลอดเลยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้คิดว่าจะชนะพี่ตุ้ยได้ไหมคะ โอ้โห จับตัวมีการขอขอกลิ่นนิดนึงนะคะ
เขาเรียกว่า เขาเขาเรียกว่าแทะลงไปเรื่อยๆนี่แหละนะฮะ
อ๋อ ไม่ใช่สิจริงๆพี่เพชรต้องแทะลมพี่ตุ้ยให้แทะลมได้เลยค่ะ
ครับ โอ้ยเขาแทะผมตั้งแต่หัวยันหางเกลี้ยงเนื้อหมดแล้วเหลือแต่กระดูกนะฮะอ่ะ
เอาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวใครเริ่มก่อนดี ให้พี่เพชรเริ่มก่อน เชิญค่ะ
Lady first เอ้ยหรือว่า lady ป่ะฮะ lady นะฮะ
Lady โอเค
อ่ะครับพี่เพน
พี่เพชรเชิญค่ะ โยนลูกแรกก่อนมาด้านนี้เลยค่ะ เราจะมานับแต้มจากด้านบนนะคะ อ่าโยนเลยหนึ่งสองสาม โอเคเอามา
โอ
Men's Care ค่ะสามแต้มสามแต้มอ่ะโยนลูกต่อไปเลยค่ะ
้ เออ
ตอนนี้ได้สามแล้วนะเลือกสะบัดข้อมือด้วยนะหนึ่งสองสามออกมาเป็น Marie France Bodyline สามแต้มค่ะเพราะฉะนั้น
โอ้โห มาดวงดวงดีฮะ
อีกหนึ่งลูก ดวงดีไหมแต่เรามีเลขแปดด้วยนะ โอ้ยเจ็ดค่ะสามบวกสามบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่คะสิบ
โอ้โห สองครับ
สิบสาม ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สิบสามแต้มพี่ตุ้ยเชิญค่ะ
ตายแล้ว นะฮะ
ลูกแรกออกมาเป็นศูนย์ค่ะ ยังเจ็ดโอ้โห
เออเอาดิเอาดิ
อ่ะถ้าพี่ตุ้ยได้แบรนด์สองอันได้เสมอนะโยนเลยค่ะลุยค่ะ ออกมาเป็น
เอ
Marie France Bodyline ค่ะ
อเอาดิเอาดิ
ตอนนี้สิบแล้วนะ ถ้ามากกว่าสามชนะเลย
เอาดิ แพงเปล่าแพงเปล่าร้อยหนึ่งเอาเปล่า
ไม่ใช่อ๋อมีใต้โต๊ะอีกนะคะอ่ะลุยเลยค่ะ
อ๋อ
ออกมาเป็นโอ้
เออ
พี่ตุ้ยชนะ เพราะฉะนั้นนะคะเรามีรางวัลปลอบใจ นี่แจกเป็น voucher นะคะ แล้วก็ร่มนะคะกับงานของเรารางวัลปลอบใจเก๋ไหมเหมือนรางวัลชนะเลย
นะฮะ ฮะอ๋อสีดำจะแพงกว่าร้อยหนึ่ง
อ๋อถูกถูกถูกนะอ่ะเขาเสียงปรบมือด้วยค่ะ
นะฮะ
voucher จากสเวนสันนะคะ แล้วก็ Marie France Bodyline รับไปเลยทดลองใช้ฟรีค่ะ
เอาละพี่